ครับมื้อนี้สิมารีวิวกระบอกยก หัวหรือว่ากระบอกไฮดรอลิกปั๊มไฟฟ้านะครับ ไฟยี่สิบสี่ การติดตั้งก็ บ่ยากครับว่าสันมาหาสร้างรถ เบิ่งนะครับ
เว้า
ไฟยี่สิบสี่แล้วครับเนี่ย
เว้าคือ เว้าคือจั่งพรีเซนต์งานเรียนเทคนิคนี่ล่ะ
<laughs> นี่นะครับไฟยี่สิบสี่ ผิดทาง
ถูกทางบ่ล่ะ บ่แม่น
เฮ้ยบ่แม่นโอ้ย หัวหน้าสร้างกับบ่บอกเนี่ย เบิ่งนะครับ
สุดบ่วะ
ชุด ชุดนี่แหละ วดใส่ให้พร้อมคุณนะ
อืม บ่ตีงเลย
วดทิ้งเลย
เอา
ต่อไปนี่จะเป็นการเอาขึ้นนะครับของเราลง อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดสวิตช์นะครับยังเป็นแบบธรรมดาอยู่เขาแต่เฮ็ดแล้วเลยให้มาลองให้เบิ่ง เอาโว้ย้
เฮ ย
หน้าสร้างเย้ว
เฮ้ยปลดล็อกแล้ววะ
เออลืม
เออโอ้ย
เอาไปเอาไปลงไปโอ้ยนิด
บ่ได้ถ่ายใหม่บ่เนาะ
อืม ยึดใจอีกตั้งหาก
อย่าแตกนะลูกพ่อพี่เซ็นงานอยู่ นี่แหละครับ ก็คืนก็ลงไหนครับแต่ว่าเหลือแต่สวิตช์ไฟฟ้า นี่หัวยังบ่บอกแล้วเขาบริใจ
อืม